สวัสดีครับ แชร์แป๊บ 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 เฮ้ย แต่วันนั้นล่าสุด ล่าสุดเราไลฟ์ ไลฟ์ไปวันไหนนะ หวด หวดเข้าเป้า โดนเต็มที่ อยู่ไหนวะ ไลฟ์จ้า ไปฮะ ชั่วโมงเรา เดี๋ยวชั่วโมงเราก็ครบ ไลฟ์ไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวชั่วโมงเราครบ โอเค ไม่ ไม่รีรอแล้ว ไม่รีรอแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะครับ วันนี้เราซูมเข้ามาใน time frame หนึ่งชั่วโมง อันนี้เดี๋ยว buy ครับ โฟกัสไปที่หน้า buy อ่ะ buy ตรงนี้กด buy ไป ซึ่ง เอส แอล ผมมองว่าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดูครับ อาร์ อาร์ อย่างน้อย อย่างน้อยหนึ่งต่อหนึ่งอะ แล้วมันก็ โห ต้อง ผมว่าต้องบีบ เอส แอล ลงว่ะ สักสี่สิบ แต่ผมมองว่าถ้า aggressive aggressive หน่อย ผมมองว่าเนี่ยครับ ตรงนี้ได้เลย สามารถ เอส แอล ที่ low ของแท่งเทียนได้นะครับ ถ้าเทรดแบบ aggressive เนาะ ประมาณนี้ ส่วนถามว่าทำไม ทำไม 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 ทำไมถึงมีแผนอย่างนี้ออกมา ขั้นแรกครับ อ่ะ ให้แผนมาแล้ว อันนี้เรียกว่าไงอะ พูดพร่ำทำเพลงได้ พูดพร่ำทำเพลงได้ แบบแรกคือ aggressive นะ อาร์ อาร์ ก็จะสูงกว่าแบบ conservative หน่อย แต่ซึ่ง ซึ่ง อ่ะ เรามาดูกันครับ ใน time frame สี่ชั่วโมง ล่าสุดครับ มันเกิดการช็อค ก็คือเกิดการกลับตัวเป็น กลับตัว เป็นการพักตัวต่อ โทษโทษโทษนะ วันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเกิดการ CHoCH ก็จะแสดงว่ากราฟตรงเนี้ยเกิดเป็นเทรนขาลงแล้ว ดังนั้นนะครับ สิ่งที่โฟกัสคือเราควรจะโฟกัสการ sell แต่ประเด็นคือ sell ที่ไหน ซึ่งโซนแรกครับมันก็อยู่โซนนี้ปุ๊บ โซนนี้ โซนแนวรับเดิมที่เคยที่เคยเป็นแนวรับเดิมเป็นแนวต้านใหม่ แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยเบรกแนวต้านขึ้นมาได้นะ แล้วถ้ามันสามารถยืนเหนือ สี่พันหนึ่ง ได้ก็คือ ไม่ไม่หลุดลงไปรุนแรงปึ้งลงไปอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันยืนอยู่โซนโซนแถวนี้ ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะ test ต่อโซนบนก็คือโซนของ คิว เอ็ม ซึ่งมันก็มีส่วนของแนวต้านตรงนี้ด้วยนะครับ แนวรับเดิมกลายเป็นแนวต้านใหม่เนาะ ก็จะมีโซนตรงนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ขั้นแรกอย่าลืมนะครับว่ามันควรที่จะยืนอยู่เหนือ สี่พันหนึ่ง ให้ได้นะครับ ยืน สี่พันหนึ่ง ให้อยู่จะได้ขึ้นไปทดสอบอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ แถวๆนั้นต่อนะครับ ขั้นแรกต้องยืนยืนให้ได้ก่อนนะ ยืนไม่ได้ก็ไม่ต้องไปหวังอะไรนะอ่ะต่อมาครับเรามาดู time frame หนึ่งชั่วโมงว่า โอเค ในอีก ยี่สิบหก นาทีนี้ ถ้ามันปิดเหนืออ่ะถ้ามันปิดเหนือ ผมมองว่าถ้ามันปิดเหนือแถวๆเนี่ยครับ สี่พันหนึ่งร้อยหก แถวๆเนี้ยครับ มองว่าตรงนี้อ่ะยังคงเป็นการ sideway อยู่ในกรอบแคบๆตรงนี้ เพื่อที่จะลุ้นว่ามันจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงต่อนะ เนี่ยครับ แผนก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆคร่าวๆมาแบบไวๆไวๆไวๆเลยวันนี้ อ่าใครที่ใครที่เพิ่งเข้ามาอันนี้ก็จะได้ระยะที่สวยกว่า ซึ่งผมมองว่าอ่ะถ้าเพิ่งเข้ามาตรงเนี้ย ถ้าเพิ่งเข้ามาตรงนี้เนาะนี่ครับ เลื่อน เอส แอล ไปถึงนี่ได้เลยนะครับ เพราะว่าจุดเข้าเนี่ยอ่ามันมีมันมีความได้เปรียบมากกว่าเนาะดังนั้นนะครับ ถ้าใครอ่าอยากรอ safe safe จริงๆก็นี่ครับ buy stop ครับ buy stop รอให้เกิดการเบรกแล้ว buy stop และถามว่า เอส แอล ที่ไหน เอส แอล อยู่ที่ตามกรอบ sideway นะครับ เนี่ยแผนนี้ก็ได้ครับ แต่เขียนไว้ก่อนว่าต้องรอ buy stop นะ ถ้าแผนนี้ buy stop นะครับ เอส แอล แค่นี้เลย ต้องรอ buy stop only นะครับสำหรับแผนนี้ buy stop คือต้องเกิดการ break out สี่หนึ่งหนึ่งเก้า ขึ้นไปนะ สี่หนึ่งหนึ่งเก้า ขึ้นไปถึงจะเกิดการ buy stop ได้ ถ้าเบรกลงตรงนี้ครับ เราก็ไม่ได้เสียอะไร เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีการเกี่ยวไม้เกิดขึ้นเลือกได้ครับเลือกได้ เลือก CHoCH อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ ตอนจริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะ เราเราจะเอาครึ่งทางแต่ว่าโอเคจังจังหวะนั้นมันเหมือนจะเบรกเนาะ ก็เกือบเกือบคล้าย buy stop ครับแต่ว่าเป็น buy stop เวอร์ชันที่เรียกว่าเอ่อเวอร์ชันที่กำลังจะโดน เอส แอล แล้วหรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็เป็น buy stop เวอร์ชัน จะโดน เอส แอล หรือเปล่าอ่ะอันนี้เป็น buy stop เวอร์ชันจะโดน เอส แอล หรือเปล่า เรียกว่าอ่ะอาจจะเป็นรอบแรกรอบนี้รอบนี้รอบนี้ เรียกว่าโอ้ยมองมอง มองได้ปลอบใจตัวเองอ่ะแต่อันนี้ อาร์ อาร์ คุ้มค่าอยู่นะครับ อาร์ คุ้มค่า ไหนไปดูกราฟน้ำมันบ้างดีกว่า อย่างน้ำมันตรงนี้อ่ะผมตี channel ไว้เนาะล่าสุดเราก็จะเห็นว่าถ้ามันจะขึ้นต่อเนี่ยครับมันควรเกิดการเบรกขึ้น เบรกขึ้นไปแล้วยืนได้ไปต่อแต่ว่าเห็นไหมว่าตรงนี้มันไม่สามารถที่จะยืนได้แล้วก็โดนเส้นของ trend line ตรงนี้ครับหรือเราจะมองว่าเป็นธงก็ได้มองเป็นธงก็ได้ตรงนี้ครับกดลงมาอยู่ดังนั้นนะครับ แนวรับที่ดีไปรับที่ไหนดีน้ำมัน ถ้าว่าตรงนี้ผม จะจะเอาตรงนี้จริงๆเหรอ test หลายรอบนะ มาเนี่ยมาข้างล่างเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย มาแถวแถวมาแถวแถวกรอบเลยดีกว่าครับตกรถก็ตกไปครับตกรถก็ตกไป มาแถวแถวกรอบล่างดีกว่าครับ เนี่ยมาแถวแถวโซนนี้ นี่โซน คิว เอ็ม มาแถวแถวโซน คิว เอ็ม หน่อยก็ได้ครับ รอรอชอบถูกๆหน่อยนะครับน้ำมันส่วน Bitcoin Bitcoin คุ้งเป็นไงมั่ง Bitcoin คุ้ง เราตีภาพ sideway down ปุ๊บ แต่ประเด็นคือเราตี sideway down มันดันลงไป Bitcoin ตรงนี้ครับถามว่าเราควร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 ที่จะ action ยังไง เห็นเป็นอย่างนี้ครับอ่ะปิดตาปิดตา sell ตามโมเมนตัมไว้ก่อนแล้วเราก็จะเห็นว่า สร้างสร้างกฎการเทรดขึ้นมาก่อนนะครับว่าเห็นว่ามันเกิดการ BOS ล่าสุดโซนนี้ใช่ไหมแสดงว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับมันจะเสียเทรนขาลงก็ต่อเมื่อมันจะต้องเบรก เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไป ถ้าถ้ามันเกิดการเบรกตรงนี้แสดงว่า ตรงนี้ครับมันเป็นแค่การขึ้นของโมเมนตัมเฉยๆเดี๋ยวผม ว่าเดี๋ยว เนี่ยครับอ่ะมันอาจจะเกิด sideway แล้วเกิดการเบรกมาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ครับถ้าเรามองดีๆมันก็จะเป็นแค่การเคลื่อนที่ของ side กรอบ sideway เฉยๆของกรอบการ BOS นี้ high อยู่นี่ low อยู่นี่เราได้กรอบมาแล้วเพียงแต่แค่ประเด็นคือเราตีกรอบตรงกลางไว้เราก็จะเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยปัจจุบันมันเป็นเทรนขาลงเราควร sell ถูกไหม โซนที่ดีคืออะไรโซนที่ดีคือโซนที่ อาร์ อาร์ มัน มากกว่า หนึ่งถูกไหมอย่างน้อยเรารู้ว่าเวลาที่เราเทรดเนี่ยครับ เวลาที่เราชนะเราจะได้มากกว่าที่แพ้เนี่ยครับตีปุ๊บ ตีครึ่งบล็อกเราจะรู้แล้วอ่าตีให้สวยงามหน่อยขยับเส้นขึ้นมาไม่สวยเหมือนเดิม เราก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าอยู่โซนข้างบนเนี่ยครับถ้าเรา sell โซนข้างบนมันมีโอกาสนะที่ ที่ การเทรดของเราเนี่ยครับมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นยิ่งราคามันสูงมากขนาดไหนแล้วมันไม่หลุดอ่ะแล้วมันไม่หลุดอันนี้คือข้อสำคัญมันต้องไม่หลุดขึ้นไปเราก็จะเห็นว่ากรอบของ อาร์ อาร์ เนี่ยครับมันยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆเราก็จะสามารถมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่าเฮ้ยเก็บตรงนี้ทีละสักทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมตรงนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือตรงนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันกลับมาดูทองก่อนครับกลับมาดูทอง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ของหลักเราคือทองโอเคครับ เรียกว่าตอนตอนต้นไลฟ์เนี่ยเราเรา เรา buy ไปเรา buy ไปตรงนี้มันก็ขึ้นกลับมากลับมา test อีกครั้งนึงตามที่ผมบอกไปว่าโอเคถ้าดูในหนึ่งชั่วโมงตรงเนี้ย ตรงนี้มันเป็น false break หรือเปล่ากรอบ sideway จริงๆมันอยู่ตรงนี้ไหม ก็ รอรอต่อไปครับแต่ผมมองว่าตรงเนี้ยครับอ่ะ ตีเส้นขนานเนี่ย ชีวิตเราเหมือนเส้นขนานไม่มีทางบรรจบกันอีกแล้วอ่ะคนละเรื่อง เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยครับถ้ามันสามารถยืนเหนือ trend line ได้แล้วเบรกขึ้นไปก็แสดงว่าตรงเนี้ยมันมีโมเมนตัมนะ ดังนั้นนะครับเราวางแผนไว้แล้วว่าโอเค เอส แอล อยู่ไหน safe หน่อยก็วาง วางตามโซน demand ล่าสุดไปเพราะว่าโซน demand ล่าสุดตรงเนี้ยครับมันก็เป็นโมเมนตัมของเทรนขาขึ้นล่าสุดของ สิบห้านาที สิบห้านาทีเราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นเทรนขาขึ้นถูกไหมดังนั้นนะครับ demand นี้ถ้าแหกคือสิบห้านาที แรงขาขึ้นหมดแล้วกลายเป็นแรงขาลงแล้วดังนั้นนะครับตรงนี้คือโซนสำคัญเนาะสี่ศูนย์เจ็ดแปดค่อนข้างที่จะสำคัญเนาะส่วน เอส แอล แคบๆเนี่ยมันเป็นการที่เราเทรดแบบ aggressive คือตรงนี้มันเกิด sideway แล้วมันเกิดการสะบัดกิน เอส แอล ไปแล้วเราก็โอเคถ้าไปปุ๊บเสี่ยงได้นะครับกับอีกกรณีหนึ่งคือโอ้โห ไม่เอาครับไม่เอารอ break only ถ้ารอ break only เนี่ยครับจะต้องรอให้มันผ่าน สี่หนึ่งหนึ่งเก้า ไปก่อนแต่ประเด็นคือทุกอย่างมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีของการที่เรารอเบรกอย่างเดียวคืออะไร คือ เราได้ไม้ ได้ไม้แน่ๆแต่ประเด็นคือถ้าโดน false break เสีย ต่อมาครับ อ่ะถ้าเรารอย่อข้อดีของมันคืออะไรเฮ้ย อาร์ อาร์ มันสวยนะแต่ประเด็นคือมันก็มีโอกาสที่จะตกลงสูงเหมือนกันดังนั้นนะครับเรารู้ระบบเรารู้อะไรแล้วเราก็ เลือกแล้วกัน เลือกวิธีการ entry เลือกวิธีระบบเทรดที่มันเหมาะสมกับชีวิตกิจวัตรประจำวันของเรามากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็ พร่ำเพ้อมา สิบสอง นาทีแล้วเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับไว้เจอกันสวัสดีครับ เจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์แต่ว่าตอนเนี้ยเราขยับเวลาแล้วนะครับ เป็นสองทุ่มครึ่งแล้ว เพราะว่าช่วงทุ่มครึ่งเนี่ยมันเป็นช่วงของ เอ่อ อีกซีซั่นหนึ่งเนาะที่มันจะขยับขึ้นมาอีกชั่วโมงหนึ่งดังนั้นนะครับ เราก็จะเจอกันจริงๆมันควรจะสองทุ่มยี่สิบด้วยซ้ำไป เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยข่าวมันชอบมาสองทุ่มครึ่งเนาะแล้วก็ shutdown ปลดล็อกแล้ว เตรียมพบกับ Non-Farm ได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันวันศุกร์ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ